เพื่อนวงการยันทนนิ่งไม่ไหวหรือจะมีข่าวดี เปิดข้อความแอฟ ทักษอรที่ทำอั้มอธิชาติโผล่ถามชวนสงสัยมีรักครั้งใหม่หลังโพสต์แบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่คนสวยสุดสตรองสำหรับนักแสดงสาวแอฟ ทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ ที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวสวยวันสวยคืน จนใครหลายๆคนต่างเชียร์ให้สาวแอฟมีรักครั้งใหม่เร็วๆ ล่าสุดสาวแอฟก็โพสต์อินสตาแกรม @aff_taksaorn เป็นภาพเซลฟี่ตัวเองพร้อมแคปชั่นเป็นอีโมจิหัวใจสีน้ำตาล2ดวง ซึ่งก็ทำเอาคอมเมนต์ถล่มทลาย หลายคนต่างก็เข้ามาบอกว่าสาวแอฟหน้าเด็กมาก แต่งานนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่ทำเอาหลายคนต่างพากันสะดุดตา เมื่อทางด้านอั้มอธิชาติได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าส่งถึงใครจ๊ะ ทำเอาหลายคนพากันกดไลค์ หรือว่างานนี้จะมีข่าวดีเรื่องหัวใจหรือเปล่า ถูกจับตามองเรื่องสถานะของหัวใจมาตลอดสำหรับคุณแม่คนสวย แอฟ ทักษอร โดยช่วงที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจมาให้ได้ยินกันบ่อยๆ มีทั้งดารารุ่นน้องตามจีบ อีกทั้งยังเคยเป็นข่าวว่าแอบซุ่มคบกับทิมพิธาอีกด้วย ย้อนสัมภาษณ์แบบตรงๆถึงเรื่องหัวใจในตอนนี้ว่าที่เคยเป็นข่าวออกมานั้นมีคนตามจีบจริงหรือไม่ และสถานะของหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแอฟบอกว่าไม่มีใครมาจีบหรอก ทุกคนก็คุยคุยกันหมด กับทิมนี่จะโดนเยอะ แต่ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน เจอกันครั้งแรกอายุประมาณ10กว่าปี ถามว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม แอฟบอกว่าไม่หรอก ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ ส่วนช่วงนี้มีคนเข้ามาจีบบ้างไหม แอฟเผยว่าแอฟรู้สึกว่าก็มีคนกล้าคุยมากขึ้น แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนพอถึงจุดจุดหนึ่งเราเปิดมากขึ้น อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายนะคะ กับผู้หญิงก็ด้วยเหมือนกัน สมมุติเราได้ร่วมงานกับหลายช่อง หลายสังคม เราก็เปิดกว้างมากขึ้น รู้จักมากขึ้น ทำให้เรามีลักษณะบุคลิกที่เปิดมากขึ้น เมื่อก่อนเจอแต่คนกลุ่มเดิมๆ แล้วก็ไม่ค่อยคุยกับใครค่ะ นอกจากนี้แอฟยังเผยว่าน้องปีใหม่เป็นคนเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลย ลูกสาวอยากให้แม่มีแฟน เขาบอกว่าเขาโอเคทุกอย่างเลย แต่เขาจะไม่โอเคแค่ว่า ถ้าเขาจะต้องนามสกุลยู นามสกุลของกงยู เขาไม่โอเค เขาบอกว่ามันสั้นไป ใครที่แอบลุ้นความรักครั้งใหม่ของคุณแม่แอฟ ทักษอร เห็นทีคงต้องลุ้นกันต่อไป เพราะตอนนี้สถานะหัวใจยังคงโสดสนิท แต่เพื่อนๆก็ยังแซวกันเรื่อยๆเหมือนรู้ รอเจ้าตัวพูด